โปเตโต้ไปสี่ละ
ไอ้ test match ก่อนอันนี้กูเพิ่งรู้ว่า flamethrower มึงวิ่งแม่งวิ่งไปเผาไปได้
ไม่ไม่มันแค่ได้แค่ตัวนั้น
ไอ อิตาลีอ่ะตัวเดียว
อิตาลีตัวนั้นนะทำได้
อ๋อรู้ละอันนี้โอเค I got it
คุณว่าคุณว่า
เล่นสายดีวะ
ชามเอลชิกอะ
อันนี้เล่นสายดี
สายอะไรก็ได้
I let them more and more I let them more and more
มันมาแล้วอะ Hanz Zimmer ไอ้นี่มันมาแล้วอะ Hanz Zimmer
เป็นไรเอาปืนไฟหรือเอาอืม
อื ม
I let them more and more I let them more and more I let them more and more I let them move it ตืดตืดตืด
มึงฟังคำพูดกูนะ
อืม
มันไม่ใช่น้องคนเดียวที่โดดได้
เดี๋ยวก่อนกูอยู่นี่นี่หว่า
เฮ้ย
ขอพี่ได้ไหมกูมึนอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ให้ว่าง
คือรัว
ข่าว
รัวลิ้นเหรอรัวลิ้น
ข่าวกองข่าวกองอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ <laughs> ข่าวกองข่าวกอง
ขำโคตร ขำโคตรสะใจอ่ะ
มี
เฟกนิว
ขอให้สำลักน้ำลายสักดอก
น้องกูหัว น้องกูหัวแทบมากไอ้เหี้ย
โอ้
เออ
They've opened fire on us! We read you! Oh wait, apparently it's better over there. Move! Bloody stop!
เห็นแล้วเห็นแล้ว
Under enemy fire, yeah? When I say stop, fucking stop! Move, fire! We're under fire! Fight for cover, you dolts!
นั่นแหละเพื่อนดีมากดีมาก
พูดนิก้าเป็นไอ้มืดที่ดี
Oh,
โอ้ยมึงปาร์ตี้มาม่า
ฮะ เห็นแล้ว
รถแห่เต็มเลย
Hands down the best fighter plane from โอ้ยเข้าไปดิ เหนืออะไรสวยมากดูเพื่อนรับสวยมากเก่งมากบ่อย
โอ้โห กูโดนแก๊งรถแห่เล่นงานว่ะเพื่อน
ไหวปะ
ด้วยกูโดนแก๊งรถแห่เล่นงาน
เออ รู้เปล่าแอตตันแอตแอตตันรถแห่
เฮีย
เฮ้ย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 แขกไม่ทราบชื่อ
แผนกูเป็นไปอย่างสวยงามวันนี้
มึงแต่แผนมันอะสวยงามมากเหมือนกัน
ไว้ใจกูป่ะ
ไว้ใจสุด
ไม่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 ไว้ใจ
โอเค มันไม่เป็นไรพี่เข้าใจน้อง
ๆ I understand you my nigga beautiful มาก
เอ๊ะอูเอ๊ะ
my nigga
อืม
nigga jump again
ให้มันจำเลย
เฮ้ยอื้อหือกูเนี่ย
ไหวเปล่าเพื่อน
ได้อยู่
ระดับมึงไม่มีร่วงแล้วเพื่อนกูแข็งโป๊ก
<laughs> โคตรแข็งสวย
บนเจอปัญหาแล้วกูเอาไปช่วยแล้วนั่นแหละเพื่อนสวยงามอืมจังหวะซิทคอมเกินหน
ผมเพี้ยนแล้วเนี่ย
หาลาบกูละลายแล้วเหรอเอายัง
อย่างอย่างระวังหลังหลังหลังมาหลังมาหลังมา
เดี๋ยวนะ
เรียบร้อย เอ็ม จี ก็ เอ็ม จี เถอะ
มึงโฮไว้กำลังไปหา
ไปให้ดูเดี๋ยว
หลัง
เขาเฮียพอนสเตเลียงไงสัตว์โคตรเยอะเลย
แก๊งพรเซอร์เลียงอลองวงคอมบาที่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไม่เห็นดิวะโหเห็นเฉยเลย
กันน่ะ
ได้เลย
พี่เราก็เป็นเป็นหว่า
ระวังนะแพนเตอร์
พี่พี่ร้องไม่ได้
แพนเตอร์วางหลัง
พี่ถอยดอยเลย
ไปดอยเถอะ น้องกูไม่ทำอะไรผิด
อืม
แต่ผมว่าใครจะไม่ยอมอ่ะ
อ้าว
อยากเห็นนะก็ครั้งแรกอยากเห็น ไปเห็น
ถอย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 
เอ๊ะ นี่กูชี้ตัวเด็ดซะด้วย
แพงของชาวบ้านเลย
ไม่ใช่แพงพี่ เจ็ดร้อยเท่ากันแหละแต่เด็ดไง
มึงมีช่างไหมนะฝากก่อน
เกิดไว้ให้เลิกก่อน
อ่ามีมีเดี๋ยวกูทีให้ขับยาวเลยขับยาวเลย
ผมก็ชี้สุ่มเลย
มึงไปไหนกันดีอะ
เที่ยงเลยเที่ยรถแม่งเยอะจัดอ่ะ มึงมีน้ำมันไหมเนี่ยริว
มีอยู่สี่ร้อย
มึงซื้อรถถังมามั่งเถอะไอ้เหี้ย
เอออยู่เนี่ยมึงเห็นไหมรถถังกูก็อยู่เนี่ยเนี่ย
พันสี่
เยอะ
ถอยถอยถอยอย่า
อ๋อกูนึกว่านี่ แคทเทิลคาร์ดไอ้เหี้ยรถถังกูอยู่นี่แคทเทิลคาร์ด
อืม กำลังช่วยซ่อม อ๋อ
อืม
อยากแหลมอีกอะ
เนี่ยเออกูของกูก็เป็นเหมือนกันไอ้เหี้ยเป็นอย่างนั้น
Navigator ที่ไม่ต้องขอที่ไม่ที่ไม่อยากได้
เออ Navigator เป็นฝั่ง
ครับ มึงแทงเล่น
จัดไป เจอละ
ไม่ไหวเข้ามานะ
เอาดิ ได้ เฮ้ย Archer Archer
ถอยมาถอยมา มึงกันหลังเลย
อืมเอาดิเอาดิ อืม
ที่หลังเข้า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 
อ่านอ่านแล้วอ่านเลย
อัดอะไรล่ะเพื่อน ขวัญช้า
อืม เดี๋ยวกูกันหลังให้เงาหน้าเลย เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยไม่โดนวะกูเอา ไปที่พันสี่นำเลย โอ้โหบินไอ้เหี้ย
เฮ้ยเยเกอร์ละลายเฮียกูพลาดแป๊บเดียว
ฟาร์มเอา ฟาร์มเอาเพื่อน ไอตัวที่มีเท่าที่มี ไป Now get back to my
ตรงกลางโอเคเช็คเลทละ
ปะ ดีปะ
ได้กลางนะ
กลางเลย ซัดแม่งเลย
แผนเดิม ตัวกลางน้อย
ซัดเลย เดี๋ยวกูล่อข้างล่างไว้ให้
ได้ เดี๋ยวเข้ากลางอีก กินนะ อืม
โอ้แล้ว Panther กูแม่งหันตูดไอ้เหี้ย
ไหวไหวไหว
โอ้ โอ้เนาะโอ้โหแล้ว Panther กูบ้าด้วยไอ้เหี้ยประเด็นอะ กูเล่นมุกละ อืม
มันไปหันข้างใส่นะ
สแมช เอาดิเอาดิ
ไม่มีระเบิดกระสุนนี้อ่ะ
โอ้โห
Incoming last
อุ้ยสวย
มึงเข้าไปยึดเลยมึงเข้าไปยึดเลย โอ้โห ไม่ได้ เราคือ ชนได้ แหละ
Fall back the Chapman fucking fall back.
ของยักษ์ ของใหญ่หำ
ใครจะเอา
ล็อตเอา
ฮะ
ฮะ
ใครจะเอาอะไรมา
ไปไหนอะ ไปเว้นเหรอ
แค่จะซื้อถึง
เบียร์ร้อนๆกินแล้วมันนั่นไหม
เอ้ยเดี๋ยวไม่ทำ
โอ้ยกูเจอละ
มึงเห็นไหมเนี่ย กองทัพเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เงานี่ก่อน ตามตลอด
อะไรยิงอ่ะ
มีทุกคน
ก็ blind fire E
โอ้โหฟอร์ชิว
มันได้ blind fire E อุ้ย
มันถึง
ไม่ใช่ประเทศเลย ไม่ใช่ประเทศ
โอ้โหมึงเข้าหลัง
โอ้ยจะโอ้ยมึง โอ้ย อืม
นั่นแหละ
เอาดิเอาดิ อืมเรื่องเยอะเหรอวะรถรถเยอะเหรอวะ ไอ้เหี้ย
ได้ได้ทำได้ทำได้ ไหวไหว
มันจะวัดใหญ่ เยอรมันรายวัน
มันก็หายไปเยอะ
เดลี่เยอรมนี
ยากันสู้รบ สมัยนั้น เออ
สวยสวยไอ้เหี้ยริวมึงโหดมากไอ้เหี้ยริวมึงโหดมาก เอาละ
อ๋อลืมดู เอ้ยยิ้มมาแล้ว
อืมอืม
จบ
หมดไหม นี่ละมึง โอาเชอร์มึง
โอ้ Archer วอร์เรนดี้วอร์เรนดี้
เอาเลย วอร์เดดี้
อ๋อ อ๋อไฟ
เอาดิวอร์เดดี้ เอาดิวอร์เดดี้อืม กูลงมั่วหมดอะไอ้เหี้ยกูไม่รู้ลงอะไรอะ มั่วหมด
นะสวย
จัดจัด โหมึง โอ้ย ไอ้เหี้ยเนี่ย
นี่แหละปัญหา ชื่อเกมพลิกจริงนะ
ถามจริง มันมีทางกูไม่ยอม ยอมรับ มึงดูมึงดูมึงดู โอ้ย
ยิง ยิงอ๋อเฮียอะไรยิงดิ
ไป
โอ้โห มันเล่นคืนกูละ มันเอาคืนกูแล้วเพื่อน
ดนตรีตัวเอง ไอ้ ครับเกิด
โอ้ยมันจบแล้วนะกิน ดุกแห่งอาราคิส
ไอ้เฮีย
โอ้
เกมพลิก
มันจบแล้วอาราคินดุกแห่งอาราคิส
อ่า
เกมพลิกว่ะน้องชนะว่ะ
ไม่อยากจะเชื่อ มันเป็นไปได้
ไม่ซีแล้วตอนนี้ข้าว
นี่คือเยอรมันรู้สึกเงี้ยเลย ขอให้มันจบไปไวจบซะ
อ่ะ เธออยู่ข้าว
สงคราม เมียจะเรียกไปดูหนัง
ไอ้เหี้ยไว้น้องชนะอะไรแบบนี้
เหี้ย
ข้าวเว้ย
โอ้โหมึงจะเอาใครถ้ามึงจะเล่นแข่งขนาดนี้นะมึงชนะไปเลยมึงดูเชอร์แมนแม่งกี่คันอ่ะแม่ง American Doctrine นี่อ่ะ
เหี้ย อืม
ไอ้นี่รุ่นยิง
ที่ American Doctrine
อ่านชื่อ ไอ้ผู้หญิง ชื่อนิด เก้าเจ็ดแปดเก้า เก้าเจ็ดแปด เก้า แล้วนั่งเอง เลยคือ
มึงเข้ามาเข้ามาหวังดี โยนวางมือแล้ว
วางมือแล้ว กินไม่ว่าแล้วมาม่า มาม่าแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอันนี้ต้องมีแมตช์ใหม่นะนี่
โอ้
มึงดู
โอ้ยรถพอมันสแปมรถถังนี้แล้วเราแก้ยังไงเนี่ย
เคลียร์ได้
อย่าได้ มึงเห็นเอทีกันกูเมื่อกี้นี่ว่ายิงยับเลยซึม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 เฮ้ยกูซ่อนเวสเปอร์ก่อน ซ่อนไว้ในสามเหลี่ยมทองคำ ยิงใส่ยิงใส่ยิงใส่เออล่อมันล่อมัน ไอ้ ยิงฟูยิงฟู
ไอ้เหี้ย ไอ้
อืมยิงฟู มาหาเวสเปอร์มา เรียกร้องกันเนี่ยเรียกร้องกันน่ะ Come to me come to me you you เวสเปอร์ขอบแมป you
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันทันทัน
ไม่ทัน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 เวสเปอร์ไม่ทันเว้ย เฮ้ยมันไอ้แต่ ไม่ทัน
ไม่ใช่ไทย
เกมพลิก